ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขันธ์ห้า ความหมายของคำว่ารูป ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่ารูป ภิกขุทั้งหลายเพราะสิ่งนั้นแตกสลายดังนั้นจึงเรียกว่ารูป แตกสลายไปเพราะอะไร แตกสลายไปเพราะความหนาวบ้าง แตกสลายไปเพราะความร้อนบ้าง แตกสลายไปเพราะความหิวบ้าง แตกสลายไปเพราะกระหายบ้าง แตกสลายไปเพราะสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะสิ่งนั้นแตกสลายดังนั้นจึงเรียกว่ารูป อุปมาแห่งรูป ภิกขุทั้งหลายแม่น้ำคงคานี้ไหลพากลุ่มฟองน้ำก้อนใหญ่มา บุรุษผู้มีจักษุเห็นกลุ่มฟองน้ำนั้นย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาอยู่โดยแยบคายอยู่ กลุ่มฟองน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในกลุ่มฟองน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน รูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม ทั้งที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม ภิกขุเห็นรูปนั้นย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกขุนั้นเห็นอยู่ เพ่งพินิจพิจารณาอยู่โดยแยบคายอยู่ รูปนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในรูปนั้นจะพึงมีได้อย่างไร มหาภูตะสี่และรูปอาศัย ภิกขุทั้งหลายก็รูปเป็นอย่างไร คือมหาภูตะสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตะ นี้เรียกว่ารูป ภิกขุทั้งหลายธาตุมีสี่อย่างเหล่านี้คือปฐวีธาตุธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟ วายโยธาตุธาตุลม ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลธาตุสี่อย่างดังนี้ รายละเอียดของธาตุสี่ ภิกขุปฐวีธาตุเป็นอย่างไร คือ ปฐวีธาตุภายในก็มี ปฐวีธาตุภายนอกก็มี ภิกขุก็ปฐวีธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่สิ่งที่เป็นของแข็งของหยาบถูกต้องได้มีในตนอาศัยตน คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจตับพังผืด ไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่า หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่เป็นของแข็งเป็นของหยาบ ถูกต้องได้มีในตนเฉพาะตนนี้เรียกว่าปฐวีธาตุภายใน ก็ปฐวีธาตุทั้งภายในและภายนอกเหล่านี้แล ต่างก็เป็นปฐวีธาตุทั้งนั้น ปฐวีธาตุนั้นบุคคลพึงเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ ย่อมยังจิตให้คลายกำหนัดในปฐวีธาตุได้ ภิกขุก็อาโปธาตุเป็นอย่างไร คือ อาโปธาตุภายในก็มี อาโปธาตุภายนอกก็มี ภิกขุก็อาโปธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่สิ่งที่เอิบอาบซึมซาบไปถูกต้องได้ มีในตนอาศัยตน คือดีเสลดน้ำเหลือง เลือดเหงื่อมันข้น น้ำตาเปลวมันน้ำลาย น้ำมูกไขข้อมูด หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่เอิบอาบซึมซาบไป ถูกต้องได้มีในตนอาศัยตนนี้เรียกว่าอาโปธาตุภายใน ก็อาโปธาตุทั้งภายในและภายนอกเหล่านี้แล ต่างก็เป็นอาโปธาตุทั้งนั้น อาโปธาตุนั้นบุคคลพึงเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้อง ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในอาโปธาตุ ย่อมยังจิตให้คลายกำหนัดในอาโปธาตุได้ ภิกขุก็เตโชธาตุเป็นอย่างไร คือเตโชธาตุภายในก็มีเตโชธาตุภายนอกก็มี ก็เตโชธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่สิ่งที่เป็นของร้อนมีลักษณะร้อนถูกต้องได้มีในตนอาศัยตน คือไฟที่ยังกายให้อบอุ่นยังกายให้ทรุดโทรม ยังกายให้กระวนกระวาย และไฟที่เป็นเหตุให้ของที่กินที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มแล้วถึงความย่อยไปด้วยดี หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่เป็นของมีลักษณะร้อนถูกต้องได้มีในตนอาศัยตนนี้เรียกว่าเตโชธาตุภายใน ก็เตโชธาตุทั้งภายในและภายนอกเหล่านี้แล ต่างก็เป็นเตโชธาตุทั้งนั้น เตโชธาตุนั้นบุคคลพึงเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในเตโชธาตุ ย่อมยังจิตให้คลายกำหนัดในเตโชธาตุได้ ภิกขุ ก็วายโยธาตุเป็นอย่างไร คือวายโยธาตุภายในก็มี วายโยธาตุภายนอกก็มี ก็วายโยธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่สิ่งที่พัดไปมาถูกต้องได้มีในตนอาศัยตน คือลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องลมในลำไส้ ลมแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่พัดไปมาถูกต้องได้มีในตนอาศัยตนนี้เรียกว่าวายโยธาตุภายใน ก็วายโยธาตุทั้งภายในและภายนอกเหล่านี้แล ต่างก็เป็นวายโยธาตุทั้งนั้น วายโยธาตุนั้นบุคคลพึงเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในวายโยธาตุย่อมยังจิตให้คลายกำหนัดในวายโยธาตุได้ อัสสาทะและอาทินวะของรูป ภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้มีความปริวิตกอย่างนี้ว่า อะไรหนอเป็นอัสสาทะของรูป อะไรเป็นอาทินวะของรูป อะไรเป็นนิสรณะของรูป ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้ปริวิตกต่อไปว่า สุขโสมนัสอันใดอาศัยรูปแล้วเกิดขึ้นนี้เป็นอัสสาทะของรูป รูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดานี้เป็นอาทินวะของรูป การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในรูปเสียได้ นี้เป็นนิสรณะแห่งรูป อริยมรรคมีองค์แปด คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งรูป ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นอย่างไร คือมหาภูตะสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตะสี่เหล่านั้นด้วย นี้เรียกว่ารูป ความเกิดขึ้นแห่งรูปย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งอาหาร ความดับแห่งรูปย่อมมีเพราะความดับแห่งอาหาร อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งรูป คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะหรือ